สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน ป้าสุเคยนำภาพนี้มาเสนอ คือบอนสีสวนคุณเก่งนะคะ เขามีปัญหาทั้งเชื้อรา ทั้งแดดร้อนจัด เนื่องจากอยู่ในตู้อบแล้วไม่ได้คุมสแลนน้ำแห้ง เนี่ยค่ะ บอนสีของเขาทั้งเหี่ยวทั้ง เอ่อ เฉา แล้วก็ทั้งเชื้อรา ป้าสุก็แนะนำให้เขาตัดค่ะ ตัดถึงโคน บางต้นเขาก็ยังไม่อยากจะตัด ถ้าใบไหนดีเขาก็ยังเป็นคนที่เสียดาย เหมือนพวกเราทุกคนที่แบบว่าไม่กล้าตัดบอนสี จริงๆแล้วตัดทุกใบเลยนะคะ ตัดถึงโคนเลย ตัดให้หมด เพราะว่าเชื้อราเนี่ย ถ้าเราเอาไว้บางทีเขาก็ยังสะสมอยู่ เราต้องฉีดยาค่ะ นี่ค่ะ พอผ่านไป ได้เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งดูนะคะเนี่ย จาก ที่เคย เอ่อ แบบเหมือนจะไม่รอดใช่ไหมคะ มีแต่หัวที่ป้าสุให้เขาตัด เขาก็โผล่ขึ้นมาละ ซึ่งป้าสุอยากจะบอกหลายๆครั้งว่าอย่ากลัวนะคะ ที่จะตัด เพราะถ้าเราไม่ตัดเนี่ย ปล่อยเขาไว้เนี่ยนะ เขาก็จะสะสมโรค เชื้อราก็ไม่หาย อย่างเงี้ยค่ะ เรา ต้องตัดให้ถึงโคน แล้วก็ให้เขาขึ้นใหม่ แล้วขึ้นมาไม่สวยก็ตัดอีกนะคะ บางครั้งสภาพแวดล้อมด้วย ใครที่จะถามป้าสุเสมอว่าบอนที่บ้านไม่สวยเลยทำยังไงอะไรเงี้ย ก็ส่งรูปมาให้ดูป้าสุก็ดูแล้วอ๋อเชื้อราตามขอบใบใบ ของเขาไหม้แล้ว เหมือนแบบจะตกแล้วก็ยังไม่ยอมตัดอย่างเงี้ยค่ะ ยังจะเก็บไว้อยู่อย่างนั้น ป้าสุแนะนำนะคะ ถ้าอันไหนไม่สวยอย่า อย่าเอาไว้ให้รกตาเราตัดถึงโคนเลยนะคะ แล้วให้เขาแตกใหม่ก็จะสวย เมื่อแตกใหม่มาไม่สวยเราก็ตัดอีก แล้วเราก็จะปรับสภาพแวดล้อมให้เขา อย่างที่หนึ่งก็คือดินนะคะ อย่าให้ดินแน่นเวลารดน้ำท่านรดไปแล้วน้ำขังอย่างเงี้ย แล้วกระถางก็ใหญ่ๆเกินต้นไม้นะคะ ส่วนมากบางคนก็จะมองว่าใส่ดินเยอะๆ แล้วก็ต้นไม้ต้นเล็กๆปลูกจะได้งดงาม ซึ่งไม่ใช่เลยค่ะ บอนสีเขาก็ต้องการกระถางที่เหมาะกับเขา ซึ่งบางครั้งอ่ะรดน้ำไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ ดินแน่นปักเลย รดน้ำก็ไม่ลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอนสีก็จะไม่ค่อยโต เราต้องดูที่ดินให้ดินร่วนซุย แล้วก็ปรับสภาพแวดล้อม ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่สวย ก็ให้เขาไปอยู่ที่ได้แสงรำไรตั้งแต่เช้า ถึงเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วช่วงบ่ายก็อย่าไปให้เขาโดนเยอะไว้โคนต้นไม้ ถ้าเอาไว้โคนต้นมะม่วงก็ต้องระวังว่าจะมีไรแดง มีเพี้ยอะไรเงี้ยค่ะลง เราต้องใช้ยาค่ะ สวนใหญ่สวนไหนๆก็ใช้ทั้งนั้นนะคะ ใช้ยาฉีด ฆ่าเชื้อราก็คือโคเซปหรือแมนโคเซปนะคะ ส่วนไรแดงก็เอ่อสตาร์เกิลจีหรือจี อะไรนะคะ ที่ซื้อจาก Lazada ก็ได้นะคะ เอามาโรย ก็จะดีขึ้นเอง ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ตัดนะคะ ตัด